เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับ diet นักล่า หรือว่า Carnivore Diet กันอย่างลึกซึ้งกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ SIX PACK PROJECT กันนะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ diet ที่ดังมากๆ diet หนึ่งครับผมครับที่ช่วยทำให้เราสามารถลดไขมันได้อย่างมหาศาลครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าการกินในระบบนี้ครับผมนะมีความ niche หรือว่ามีความเฉพาะตัวเป็นอย่างมากครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของสารอาหาร และยังไม่เคย diet แบบจริงจังมาก่อนนะครับ การทำ diet นี้นะผมคุณต้องดูคลิปนี้ให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำครับ มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง SIX PACK PROJECT มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2 คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2 ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit 2 ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูนั้นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2 ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ มา ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องของการกินแบบ Carnivore Diet กันดีกว่าว่า มันมีความเจ๋ง มีข้อดี ข้อเสีย แล้วก็มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อของเราอย่างไรบ้างนะครับ ย้อนกลับไปในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ Carnivore Diet เนี่ยนะผมมันไม่ใช่ระบบการกินที่มีคนคิดค้นขึ้นมาครับ แต่เขานะครับผมไปสืบค้นเอาในเรื่องของประวัติศาสตร์ของการกินของมนุษย์ดั้งเดิมนะผมในยุคดึกดำบรรพ์มา พบว่าในมนุษย์ยุคก่อนครับผมนะเป็นยุคที่เขาเรียกว่าเป็นยุค hunting and gathering นะผมก็คือยุคล่าแล้วก็มีการเก็บกักอาหารไว้นะผมซึ่งอาหารส่วนใหญ่ในนั้นก็คือเนื้อสัตว์นั่นเองครับก็จะมีการไปล่ากวางล่านู่นล่านี่มาครับผมนะเราก็มากินกันนะครับซึ่งการกินนะผมหลักๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์เพียงเดียวครับผมนี่คือความเชื่อของคนที่อยู่ในระบบการกินแบบ Carnivore Diet หรือว่าการ diet แบบนักล่านั่นเองครับซึ่ง diet นี้ผมนะครับมาดังเอาแบบเป็นพลุแตกนะผมจากหนังสือที่ชื่อว่า Carnivore Diet โดยดรชอนเบเกอร์ครับผมซึ่งเขาเป็นหมอด้านกระดูกเขาได้เขียนหนังสือนี้ขึ้นมานะครับและเคลมนะผมคือเขียนในเนื้อหาหนังสือว่ามันมีผลดีในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก มีผลดีในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ในเรื่องของการลดภาวะลำไส้อักเสบ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดอาการภูมิแพ้ลงได้ครับ และยังมีคุณประโยชน์อีกหลายหลายอย่างที่ Carnivore Diet สามารถนำส่งให้กับผู้ที่ทำได้นั่นเองครับผมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมไม่มีงานวิจัยตัวไหน มายืนยันชัดเจนว่าการกินแบบ Carnivore Diet มีผลดีต่อสุขภาพนะครับ โดยที่มันจะมีคนที่เอาตัวของ Carnivore Diet หรือว่าเอาตัวของหนังสือเล่มนี้นะครับผมมาวิจารณ์แล้วก็มาวิเคราะห์ครับผมนะพบว่ามีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันนั่นเองครับผมนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปถึงจุดเด่นและจุดด้อยของการกินแบบ Carnivore Diet นะครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องของระบบการกินแบบนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมีระบบการกินอย่างไรนะครับ หลักๆแล้วนะครับผมการกินแบบ Carnivore Diet ครับผมจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการกินเนื้อสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื้อสัตว์ในที่นี้คือเป็นเนื้อสัตว์ที่สามารถกินแบบติดมันได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อแพะ เนื้อแกะแซลมอน เนื้อไก่ ไก่ส่วนไหนก็ได้นะครับผมเนื้อสัตว์ส่วนไหนก็ได้ ในตัวของเนื้อสัตว์สามารถใช้ในการกินแบบ Carnivore Diet ได้นะครับ และการกินแบบ Carnivore Diet ไม่ได้อินในเรื่องของการนับแคลอรี่เขาไม่ได้ส่งเสริมการนับแคลอรี่ครับผมครับ กินให้รู้สึกว่าแค่อิ่มนะผมรู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็หยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในมุมของ nutritionist หรือว่านักโภชนาการครับ มักจะแนะนำถ้าเกิดว่าเราจะทำ carnivore diet ควรมีการนับแคลอรี่ไว้เบื้องต้นก่อน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากลัวนะผมสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญกลัวไม่ใช่การกินเกิน แต่กลับเป็นการกินขาดครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วการกินอาหารในรูปแบบของ carnivore diet ครับจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการกินโปรตีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นอ่ะคนที่อยู่ในโปรแกรม Carnivore Diet ครับมักจะทานพลังงานไม่ถึง และมักจะเจอกับปัญหาการเสีย lean body mass หรือว่าตัวของมวลร่างกายหรือว่ามวลกล้ามเนื้อของเขาไปนั่นเองครับผมแล้วก็อาจจะเกิดอาการ yo-yo effect ได้นะครับในที่สุด ดังนั้นครับผมนะถ้าเกิดว่าคุณจะทำ Carnivore Diet คุณควรต้องนับแคลอรี่ควบคู่ไปด้วยก็จะดีที่สุดครับผม แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ที่ว่าการกินแบบ carnivore diet ครับผมนะครับ อันนี้คือผมพูดถึงการกินแบบ strict carnivore diet นะครับ ที่ไม่ใช่การ modify ในยุคปัจจุบันนี้นะครับผม ถ้าเป็นคนที่แบบ strict จริง ๆ ที่ทำตามหนังสือจริง ๆ ครับ เขาจะไม่กิน dairy product เลย คือจะไม่กินผลิตภัณฑ์ที่มาจากนม ไม่กินชีส ไม่กินโยเกิร์ต ไม่กินอะไรที่มาจากนมเลยนะครับ ต่อมาคือไม่มีการกินผักและผลไม้ทุกชนิด ไม่มีการกินผักและผลไม้ครับ และไม่ดื่มชา กาแฟ หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืชต่างๆ ไม่รับนะครับผม อันนี้คือเน้นในเรื่องของเนื้อสัตว์ แล้วก็ไขมันจากสัตว์เป็นหลักนั่นเองครับผม ไม่ต้องพูดถึงตัวของถั่วเมล็ดอัลมอนด์วอลนัทต่างๆ ครับผม ก็ไม่สามารถกินได้เนื่องจากว่ามันอยู่ในกลุ่มของพืชนั่นเอง ทีนี้ระบบการกินนี้ครับผมนะครับ ถ้าเรามาดูถึงตัวของ performance ของการออกกำลังกายของเราครับ ส่วนใหญ่แล้วนะผมที่พบกันก็คือมักจะมีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้น มีความอึดเพิ่มมากขึ้น แต่แรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีแรงในเรื่องของการทำแบบ explosive เท่าไหร่ คือไม่มีแรงระเบิดออกไปครับ เนื่องจากว่าระบบการกินนี้ไม่มีแป้งนะผม เพราะเขาห้ามกินน้ำตาลเลย ไม่มีการปรุงรสใดๆ การปรุงรสมีเพียงแค่เกลือ และพริกไทยเท่านั้น เกลือในที่นี้คือต้องเป็นเกลือจากธรรมชาตินะครับ คือเกลือชมพูหรือเกลือสมุทรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ตัวของพริกไทยก็คือกินแค่ปรุงมันปรุงแค่นั้นนะครับผม มันคือเอาแค่นี้นะครับ ไม่มีการกินน้ำตาล ไม่มีการกินเครื่องปรุงอย่างอื่นเลยครับ ข้อดีคือมันทำให้เราสามารถกำจัดของไร้สาระออกไปได้เยอะมากนะครับ และที่สำคัญคือมันช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดี เนื่องจากว่าการกินแบบนี้ครับผมครับมีระดับของโปรตีนที่สูงมากนะครับ การสร้างกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง แต่ไม่สูงมากเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวช่วยในรูปของคาร์โบไฮเดรตเข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการหลั่งของอินซูลินทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้แบบสูงสุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผม ถ้าเรามาดูในมุมของการลดน้ำหนักครับ การกินแบบ Carnivore Diet ถือว่าเป็นการกินแบบ Ultra Low Carb ก็คือเป็นการกินแบบไม่กินแป้งเลย ไม่มีน้ำตาลเลยนะครับผม ไม่มี trace of carb คือไม่มีร่องรอยของคาร์โบไฮเดรตเลย แม้แต่นิดเดียวเศษเสี้ยวก็ไม่มีครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับการกินแบบคีโตแล้วนะผม การกินแบบคีโตสามารถมีตัวของ carb ปนเปื้อนได้อยู่ที่ประมาณ 5% อันนี้คือจะเป็นระบบของการกินแบบคีโต หรือว่าการกินแบบ paleo หรือว่าการกินแบบ low carb แบบธรรมดาครับผมก็จะมีการกินแป้งอยู่เล็กๆ น้อยๆ ได้ สามารถมีสอดแทรกเข้ามาในตัวของ diet ของเราได้ แต่ถ้าเป็น carnivore คือ strict มาก คือศูนย์ carb นะครับผม ไม่มีการกินผักผลไม้ เพราะงั้นไม่ต้องสืบเลยว่าการกินน้ำตาลหรือว่าการกินพวกแป้งพวกนี้นะครับจะเข้ามาสู่ร่างกายไหม ไม่มีทางดังนั้น เรื่องของการลดน้ำหนักและลดไขมันส่วนเกิน เกิดขึ้นอย่างมหาศาลและมีนัยยะสำคัญอย่างมาก คนที่เข้าสู่โปรแกรม Carnivore Diet ส่วนใหญ่กว่าครึ่งสามารถลดน้ำหนักลงได้จริง แต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะครับผม เพราะว่าการกินแบบ Carnivore Diet มีผลเสียดังต่อไปนี้ครับ 1นะครับคือเนื่องจากว่าเราไม่มีการกินในส่วนของผักและผลไม้ เราจะไม่ได้รับในส่วนของไฟเบอร์ ก็คือตัวของใยอาหารนะครับ และเราจะไม่ได้รับในส่วนของ micronutrient หรือว่าตัวของสารอาหารรองที่มากเพียงพอพวกวิตามินแล้วก็แร่ธาตุครับทำให้เราเกิดความแปรปรวน แล้วก็ตัวของเอนไซม์ในร่างกายของเราก็จะขาดประสิทธิภาพลงครับ นี่คือข้อเสียของ Carnivore Diet และเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอยู่แล้วนะผมการกินแบบ Carnivore Diet ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรามากขนาดนั้น มาในอย่างที่2ครับผมนั่นคือมันไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไตนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่มีการผ่าตัดถุงน้ำดีออกจากร่างกายไปแล้ว และไม่เหมาะกับกลุ่มคนที่มีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงเนื่องจากว่าอาหารที่เขากินนะผมหลักๆแล้วนะครับ จะเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวหรือว่าตัวของ saturated fat ก็คือไขมันที่มาจากสัตว์เนี่ยนะครับแทบจะเรียกว่า 100%ครับผม ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของคุณประโยชน์นะครับก็อาจจะมีผลที่ดีในเรื่องของการลดน้ำหนัก อาจจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ อาจจะช่วยกำจัดความเสี่ยงของการเป็นความดันเบาหวานหัวใจได้นะครับผมจากการกินน้ำตาลนะครับ แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงจากการที่เราเป็นความดัน และก็โรคหัวใจจากการที่เรากินไขมันสูงมากเกินไปนั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตามครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของหลักฐานของการลดน้ำหนักครับผมมันมีงานวิจัย 2 ตัวที่มาช่วยยืนยันว่าการกินแบบ High Protein Diet ช่วยให้เราลดไขมันได้จริงครับผมนะครับ อันแรกคือตัวของ Journal of Nutrients ครับผมนะครับค้นพบว่าการกินแบบ High Protein Diet ช่วยทำให้เราสามารถลดไขมันส่วนเกินลงมาได้อย่างมีนัยสำคัญ เช่นเดียวกับ Journal Physiology and Behavior ครับผมนะครับในถูกตีพิมพ์ในปี 2012 ครับ โดยเขาเอาผู้เข้าทำการทดลองมาทั้งหมด 132 คน แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันครับ ในกลุ่มที่กินแบบ High Protein Diet และ Zero Carb ครับผมนะครับ พบว่ามีระดับของการลดไขมัน และก็ลดน้ำหนักลงได้อย่างมีนัยสำคัญมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับผมที่เข้าทำการทดลองร่วมกันครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการลดไขมัน แน่นอนว่า Carnivore Diet กินขาดครับผมชนะเลิศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีงานวิจัยที่มายืนยันหรือ support ชัดเจนว่ามันช่วยในเรื่องของการลดอาการภูมิแพ้ หรือว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้อักเสบ หรือว่าช่วยในเรื่องของการที่ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้ขนาดนั้นนะครับ มันยังคงมีความคลุมเครือ แล้วก็ไม่มีงานวิจัยมา support อย่างเต็มที่ และผู้ที่นำมาเผยแพร่นะครับ ก็เป็นแพทย์ทางกระดูกนะครับผม ซึ่งก็อินเรื่องของฟิตเนส แล้วก็อินเรื่องของการควบคุมอาหารครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวที่เขาทำการบ้านออกมา แล้วก็เขียนเป็นหนังสือออกมา แล้วก็มันก็โด่งดังขึ้นมาแค่นั้นเองครับผม ดังนั้นวันนี้คนที่จะทำตัวของ Carnivore Diet ครับผมครับ ต้องมีความรู้เรื่องของสารอาหาร แน่นอนว่ามันมีการ modify แล้วนะครับผมก็คือมีการกินผักผลไม้กินถั่วอะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้น มีการนับแคลอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ดังนั้นนะผมถ้าเกิดว่าคุณจะกินแบบ low carb หรือว่า ultra low carb ลักษณะนี้นะครับ คุณต้อง make sure ว่า 1 คือพลังงานของคุณเนี่ยครบถ้วนนะครับตามที่ร่างกายต้องการ 2 คือกินโปรตีนได้ถึง 3 คือกินไขมันดีร่วมด้วยนะครับผม 4 คืออย่าลืมที่จะกินผักนะผมอย่าลืมที่กินไฟเบอร์ หรือว่าสารอาหารรองพวก micronutrient พวกนี้หรือว่าตัวของ phytonutrient ครับมันจะช่วยทำให้การ diet ของเรามีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะผมแน่นอนว่ามันจะช่วยทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าใครคาดหวังเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อในปริมาณมหาศาล จากการทำ carnivore diet อันนี้คือต้องเรียนให้ทราบว่าไม่สามารถทำให้เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาได้มากเท่ากับการที่เรากิน carb ร่วมด้วยนั่นเองครับหรือว่าการกินแป้งร่วมด้วย ดังนั้นนะผมสรุปตัวนี้เลยว่าถ้าถามว่าลดน้ำหนัก work ไหม work ถ้าเกิดเรื่องของสุขภาพต้องบอกเลยว่าสีเทาๆ ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริง แต่ก็มีคนเคลมเยอะมากว่าการกินแบบ carnivore diet มันดีต่อสุขภาพ แต่ก็มีคนอีกเยอะมากที่มีปัญหาสุขภาพจากการกิน carnivore diet โอเคไหมครับ ดังนั้นคุณเป็นผู้ตัดสินเองแล้วกันนะครับผม ส่วนเรื่องของผักผลไม้ไม่ต้องพูดถึง ถ้าเกิดว่าเป็น diet ที่ไม่มีการกินผักและผลไม้ ก็แอบจะเสี่ยงๆอยู่ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือมันเป็น diet ชนิดหนึ่งแหละที่ช่วยทำให้เราสามารถลดไขมันส่วนเกินแล้วก็ลดน้ำหนักลงได้เร็วนะครับผมอาจจะทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะใช้เป็นเครื่องมือได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องทำทั้งชีวิตโค้ชปูแน่นขอไม่ทำคนหนึ่งแหละเนาะนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ